สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 13 นะครับ เดือนพฤษภาคมครับ มื้อนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับเนาะ มื้อนี้ครับมาสวนครับ สวน 1 ไร่ครับ ที่เป็นสวนผสมผสานนะครับ ที่ปลูกผลไม้ปลูกผักอะครับ แต่ว่าบ่ได้มาอัปเดตโดนแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาให้เบิ่งครับว่าสวนผมมีอีหยังแหน่ที่ว่าได้ผลผลิตครับ ไปเบิ่งกันครับ จากทางเข้าเลยนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้สิฮกครับ เพราะว่าหญ้าหลายครับ นี่ครับ ก็นี่ครับ อันนี้คือเอาหญ้าได้ครับ เสียหญ้าครับ เสียหญ้า ก็ให้เบิ่งครับ อันนี้ครับ ผักหวานครับ ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าที่ปลูกครับ อันนี้ก็อายุประมาณ 1 เดือนแล้วครับ เห็นบ่ครับ ใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ผักหวานป่านะครับเนาะ สิให้เบิ่งครับ แก้วมังกรครับ ช่วงนี้ครับกำลังออกผลผลิตครับ ก็ปลูกนำเสาฮั้วนี่ครับ นำเสาฮั้วนี่ครับ ปลูกครับ ก็บำรุงด้วยขี้ไก่ครับ เบิ่งดูครับ ให้เบิ่งดอกแก้วมังกรครับ กำลังสิงามเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อสีขาวนะครับเนาะ เนื้อสีขาวครับ นี่ครับ ปลูกก็บ่โดนครับ ก็ได้ผลผลิต อันนี้สิเป็นแคครับ แคก็คือเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานครับ แล้วก็เลยปล่อยมันครับ นี่ครับ ผักหวานที่มันใหญ่แล้วครับ ให้เบิ่งครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ สิมืดจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นผักหวานครับ เดี๋ยวนะครับ กับประมาณหน้าอกแล้วครับ นี่ครับ อันนี้กับผักหวานเนี่ยครับ ผักหวานครับ เพราะว่าจริงๆก็คือต้องการให้เป็นสวนผักหวานครับ อยู่นี่ครับ แต่ว่าก็ทันได้หลายครับ ทันได้ให้ผลผลิตหลาย พี่เลี้ยงของนี่ก็สิเป็นต้นเขียบครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ผักหวานครับที่ปลูกก็โตแล้วครับ ใหญ่แล้วครับ นี่ก็ผักหวานครับ ปลูกบ่ห่างกันครับ อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรนะครับ อีกแบบ อีกต้นหนึ่งครับ แต่ว่าต้นนี้เนื้อสิเป็นสีแดงครับ เนื้อสิเป็นสีแดง สีออกม่วงๆครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ก็คือดอก อันนี้ก็คือดอกของมันครับ ดอกของแก้วมังกรนี่ครับ มันสิบ่คือกันเด้ครับ เนื้อสีม่วงนี่ สีแดงนี่ก็สิเป็นดอกอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ หมาก ก็รอให้มันแดงครับ ก็ให้มันแก่ก็จั่งว่าพร้อมกินครับ นี่ครับ เบิ่งให้เบิ่งดอก ดอกของเนื้อสีขาวครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง มันก็สิบ่คือกันครับ อันนี้ก็คือเนื้อสีแดงครับ อันนี้ก็คือเนื้อสีแดงครับ ต่างกันจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ก็เอาหญ้าครับ เพราะว่าตรงนี้ผักหวานเริ่มหลายแล้วครับ อันนี้ครับต้นผักหวานด้วยกันครับ นี่ครับ ผักหวาน นี่ครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ผักหวานครับ กำลังเป็นยอด เห็นไหมครับ ยอดอ่อนๆเลยครับ โอ้ แดดแฮงครับ วันนี้ตอนเช้าครับ แดดหลาย กับปลูกหลายต้นอยู่ครับ ยังแหน่รอดแหน่ครับ เพราะว่าบ่ค่อยได้มาดูแลครับ แต่ว่าหลังจากโควิดแล้วก็ได้มาดูแลหนึ่งก็โอเคขึ้นครับ ซุ้มนี้ก็คือส้นใหญ่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ท่านใหญ่ครับ นี่ครับผักหวาน อีกรุ่นหนึ่งครับ มีหลายรุ่นครับ อันนี้ก็สิปลูกบักถั่วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ มันแก่แล้วครับ มันบ่ให้ผลผลิตแล้วครับ ก็ต้องรื้อทิ้งครับเนี่ย ระหว่างที่เฮารอครับ รอให้ผลผลิตเกิดก็เฮาต้องปลูกอย่างอื่นเสริมนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ที่เป็นดำๆนี่ครับ ก็คือสแลนครับ เอามาตัดแล้วก็เอาไปคลุมผักหวานครับ ช่วงที่มันทันได้ใหญ่ครับ เพราะว่ามันยังอ่อนแออยู่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ก็เริ่มโตแล้วครับ ก็ประมาณปีหนึ่งครับ ต้องคลุมไปจังซี่ครับ ผ่านช่วงฤดูแล้ง ผ่านหน้าร้อนไปครับ ยังค่อยเอาออกครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือถือว่ารอดแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ กำลังงามเลยครับ ผักหวาน แต่ละต้นสิบ่ใหญ่บ่คือกันนะครับ บางต้นก็งาม บางต้นก็บ่งามครับ ให้เบิ่งครับ พี่เลี้ยงก็คือต้นแคนะครับ ต้นแค ต้นบักเขียบได้หมดเลยครับ นี่ครับ แต่ว่าคันมันใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ เราต้องตัดออก เห็นบ่ครับ อย่าให้ต้นแคมันใหญ่ครับ เพราะมันสิไปงำมันครับ มันสิไปบังกัน มันสิไปแย่งอาหารกันครับ ก็คือแต่ว่าจะให้มันตายครับ ก็ให้มันอยู่นำกันครับ แต่ว่าจะพยายามให้มันใหญ่กว่ากันครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ งามอยู่ครับ นี่เบิ่งให้เบิ่งต้นนี้ครับ หวานครับ ผักหวานสิมีสองแบบนะครับ ผักหวานแบบใบเรียวครับ ใบยาวครับ อันนี้ก็คือใบเรียวใบยาวนี่ไปเบิ่งครับ นี่ครับ กับแบบใบกลมครับ กับแบบใบกลม อันนี้คือใบเรียวครับ ข้อแตกต่างครับ แต่ว่าที่นิยมปลูกแล้วก็นิยมกินกันก็คือเป็นใบกลมครับ ใบใหญ่ ใบกลม ใบเรียวนี่คนสิบ่ค่อยนิยมครับ แต่ว่าพอดีว่ามือใหม่ครับ บ่ฮู้ว่ามันต่างจั่งใด ก็เลยเอาใบอันนี้มาปลูกหลายกว่าครับ การปลูกของผมนะครับ ผมสิซื้อเม็ดมานะครับ ซื้อเม็ดมาจากอินเทอร์เน็ตแน่ เอามาจากแถวบ้านนะครับ ที่เพิ่นขายเม็ดครับ เอามาเพาะครับ เพาะประมาณ 3-4 เดือนครับ จนว่ามันเป็นเบี้ยน้อยครับ จึ่งค่อยเอามาปลูกครับ คันไปซื้อนำตลาดมันสิแพงครับ ต้นละ 30 บาท 40 บาท แต่ว่าคันเฮาซื้อเม็ดมานี่เม็ดละบาท 2 บาทครับ ก็ลดต้นทุนไปหลายครับ แต่อาจสิรอโดนจักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ไปเบิ่งครับ ต่างกันบ่ครับ อันนี้คือใบกลมครับ นี่ครับ ใบกลม มันสิให้ยอดดีกว่าครับ ให้ยอด ให้หมากดีกว่าครับ นี่ครับ กับหลักที่เป็นดอกอยู่ก็มีครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ เป็นดอกอยู่ก็มีครับ อันนี้เป็นมะม่วงอีกพันธุ์หนึ่งครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับ ดกคักอีหลีครับ ปีนี้ครับ ให้ผลผลิตมาเป็นปีที่ 2 แล้วครับ อันนี้คือมหาชนกครับ มะม่วงมหาชนกครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง ดกคักอีหลีครับ ทันได้สุกครับ แต่ว่าใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เบิ่งสีครับ เห็นบ่ครับ สีมันออกสีม่วงๆครับ คันสุกก็ออกแดงครับ ออกแดงออกเหลืองครับ สีสวยครับ แล้วก็หวานหอมครับ นี่ครับ มหาชนกครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงบักถั่วกันนะครับ เบิ่งครับ อันนี้ครับ แปลงถั่วที่เฮ็ดค้างแล้วครับ นี่ครับ ก็ขายดีครับ ก็พอได้ขายครับ พอดีว่ามีน้ำครับ ก็เลยบ่ยุ่งยากปานใดครับ ก็รดน้ำมื้อละเทื่อครับ มื้อละเทื่อครับ อันนี้ก็จะเป็นผักหวานอีกต้นหนึ่งครับ ให้เบิ่งครับ อันนี้ก็งามครับพี่น้อง แต่ว่าต้องเอาพยายามบ่ให้มันคุมกันครับ นี่ผักเขียบ ต้นผักเขียบครับ เอาผักเขียบออกจักหน่อยหนึ่ง เป็นผักหวานพันธุ์ใบยาวครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นใบยาวครับ กำลังสิงามครับ เป็นกระโดงออกมาแล้วครับ กิ่งกระโดงหลายแล้วครับ นี่ครับ ไปเบิ่งต้นต่อไปครับ อันนี้คือมหาชนกนะครับเนาะ เบิ่งอีกพันธุ์หนึ่งครับ เบิ่งอีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็คือมะม่วงสามฤดูครับ เป็นมะม่วงสามฤดูครับ นี่ครับ กินผลดิบครับ เป็นเปรี้ยวๆ ส้มๆ ครับ แต่ว่านี่มันออกตั้งแต่ต้นปีครับ ก็สิเริ่มหมดแล้วครับ เริ่มหมดแล้ว หมดแล้วก็นี่ครับ ให้เบิ่งครับ อันนี้บ่แน่ใจครับ เขาเอิ้นมะม่วงเขียวใหญ่แม่นบ่ครับ นี่ครับ มะม่วงเขียวใหญ่บ่ครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่ครับ เบิ่งดู <laughs> ใหญ่คักอีหลีนี่ครับ เบิ่งดูครับ นี่ครับ ก็นี่ก็ปลูกตะไคร้ครับ ปลูกตะไคร้ อันนี้ก็สิเป็นต้นอูมามิครับ เขาเอามาปลูกครับ อันนี้ก็คืออูมามิหรือกัญชาครับ อันนี้ก็สิเป็นลำไยครับ ลำไยที่ซื้อมาปลูกครับ ก็กำลังงามครับ เบิ่งครับ บักฮุ่งครับ เบิ่งครับ บักฮุ่ง เบิ่งดูครับ แต่ว่าหญ้า เบิ่งดูครับ หญ้า เพิ่งดายครับ เพิ่งเสียหญ้าออก อันนี้ก็สิเป็นอีกต้นหนึ่งครับ บักม่วงครับ มะม่วง อันนี้ก็สิเป็นแก้วขมิ้นนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง เป็นแก้วขมิ้นครับ กำลังสิสุกครับ นี่ครับ แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี่ก็กินแซ่บเด้ครับพี่น้อง ก็กินแซ่บ นี่เบิ่งครับ กำลังสิสุกครับ เบิ่งให้เบิ่ง มันสิออก โอ้ย นี่ครับ หลุดแล้วครับ หลุดขวดแล้วครับ <laughs> อันนี้คือแก้วขมิ้นนะครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง ดกบ่ครับ แก้วขมิ้นนะครับ ส่วนต้นนี้ครับ ให้เบิ่งครับ มันอีกข้างหนึ่งครับ ให้เบิ่งครับ อันนี้คือน้ำดอกไม้ครับ เป็นน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เบิ่งดูพี่น้อง มันต่ำครับ มันอยู่ติดดินเลยครับ นี่ครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ สีก็สิออกเหลืองอ่อนๆครับ เหลืองอ่อนๆ นี่ครับ ก็หลายอยู่ครับ ดกหลายอยู่ครับ นี่ครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับ นี่ก็แสดงว่าสิเริ่มสุกแล้วครับสิเริ่มออกสีแล้วครับเปลี่ยนสีแล้วครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง <laughs> ดกหลายครับมันดก แต่ว่าต้นนี้ครับเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้กันครับแต่ว่าธรรมดาครับบ่ได้เป็นสีทองครับเห็นไหมครับ สีมันสีออกเขียวเข้มกว่ากันครับนี่ครับ นี่ครับ ครับเบิ่งดูครับเบิ่งหญ้าด้วยครับพี่น้อง ต้องเสียครับต้องเสียสู้ออกสู้เศร้าสู้เศร้าสู้แรงครับนี่ครับ หญ้ามันหลายครับเพราะว่าสวนผมมัน ปลูกหลายอย่างครับแล้วผมบ่ต้องการใส่สารเคมีครับบ่ต้องการใส่ยาฆ่าหญ้าครับก็เลย สีหกจักหน้อยนี่ครับ ครับอันนี้ก็คือเอาหญ้าออกแล้วครับนี่ครับก็สิ แปลน สีโล่งจักหน้อยนึงครับ ก็สิปลูกทุกอย่างครับปลูกทุกอย่าง อันนี้ก็คือกันครับแก้วมังกรครับ อันนี้ก็มะแข้งครับมะแข้ง ให้เบิ่งมะเขียบครับ นี่นะครับพี่น้องมะเขียบดกว่าครับ มะเขียบซุมื้อนี้ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงครับปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยง ผักหวานครับผักหวานเพราะว่า ปีนี้ผมก็ลงเม็ดอีกประมาณเกือบ200เม็ดครับก็สิเอาหมองนี้ครับเป็นพื้นที่หมองนี้ครับขยายจากส่วนนั้นครับ มาปลูกหมองนี้ครับให้มันเต็มไฮ่เลยครับ ก็กำลังเพาะอยู่ครับ กำลังงอกครับกับประมาณเดือนสิงหาครับงอกสิได้มาปลูก ก็สิปลูกแซมต้นไม้พวกนี้พวกพี่เลี้ยงนี่ครับเป็นพวก มะเขียบนี่ครับเป็นพี่เลี้ยงให้มันครับ ถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาวครับนี่ครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ด้วยครับนี่ครับกำลังงามนี่ครับปุ๋ยขี้ไก่ครับ ให้เบิ่งกล้วยครับพี่น้อง เครื่องนี้ก็พร้อมสิบ่มแล้วครับเดี๋ยวสิตัดไปบ่มไปยักมือแล้วครับไปขาย สิให้เบิ่งต้นยางนาอีกฝั่งหนึ่งครับอีกแดนอีกฝั่งหนึ่งครับ ให้เบิ่งว่ามันต้นใหญ่ปานใดครับปลูกได้ประมาณ3ปีครับ บ่โดนได้ครับ3ปีนี่คือความสูงประมาณ10เมตรครับความสูงของยางนาประมาณ10เมตรครับสูงแล้วครับ แต่ว่า ต้นซุมื้อนี้ท่านได้ให้เห็ดครับท่านได้มีเห็ดเกิดครับเบิ่งแล้วครับมันคือแถวต้นบ้านอยู่บ้านครับที่คลิปที่ก้อนนี่ครับ ที่ให้เบิ่งว่ามีเห็ดเพาะเกิดครับแต่ว่าซุมื้อนี้ เห็ดท่านได้เกิดครับอาจสิอีกปี2ปีครับ เพราะว่าต้นท่านได้ใหญ่ปานใดครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับให้เบิ่งยางนาครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งดูครับ ต้นยางนาต้นใหญ่แล้วครับ ก็นี่ครับเบิ่งดูครับเบิ่งดู เบิ่งแขนเรียกกันนะครับเทียบแขนเบิ่งครับนี่ครับ ใหญ่แล้วครับประมาณช่วงขาครับ ช่วงต้นขาเขาเนี่ยครับนี่ครับ ขันมันถึงเวลาครับขันมันมีเชื้อเห็ดเกิดกับสินะครับที่เลาะบริเวณนี้ครับเบิ่งดูครับ เป็นตะเกิดเห็ดไทยครับแต่ว่านี่ครับมาเบิ่งแล้วครับท่านได้เกิด ปลูกประมาณเกือบ30ต้นครับเบิ่งดูครับ แนะนำนะครับเด้อ ปลูกยางนาครับ ปลูกไว้เลาะบ้านเลาะสวน เป็นเขตเป็นแดนนี่ครับ สิมีประโยชน์หลายเลยครับ ให้ฮ่มให้เงาครับ ไม้ก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับ ต้นสูงเลยครับ นี่สูงแล้วครับ อันนี้ก็ผักหวานเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนมากสิเป็นรุ่นนี้ครับเนี่ย รุ่นประมาณจัก 3 ฟุตนี่ครับ นี่ครับ ต้นรุ่นประมาณนี้ครับ นี่ครับ อยู่สวนก็มีระบบน้ำครับ เป็นระบบน้ำครับ นี่ครับ เฮ็ดน้ำ เดินท่อน้ำ เดินก๊อกน้ำไปตลอดเลยครับ เอาไว้ฉีดเวลาหน้าแล้งครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นหนึ่งครับ ผักหวานครับ ฮกจักหน้อยหนึ่งครับ ฮกจักหน้อยหนึ่ง นี่ก็สิปลูกบักฮุ่งครับ นี่ปลูกมะละกอครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็ขายของ ขายส้มตำครับ ก็เป็นการลดต้นทุนครับ ครับ บักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบเนื้อ บักเขียบหนังครับ น้อยหน่าครับ หลายอย่างครับ นี่ครับ ก็ซื้อมากินแล้วก็เอาเม็ดมาไว้ครับ เอาเม็ดมาเก็บเม็ดไว้ครับ แล้วก็มาเพาะครับ เพาะ นี่ก็สิเป็นขี้ไก่ครับ นี่เป็นปุ๋ยที่เอาไว้ใส่ผักครับ เวลาเราปลูกผักหยังครับ บริเวณรอบๆครับ ฮกจักหน้อยหนึ่งครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็คือต้นไม้มันสูงแล้วครับ ก็สิบ่เห็นพื้นที่โดยรวมครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ส่วนมากก็คืออยากกินหยังก็ปลูกครับ ปลูกแนวที่เราอยากกินครับ ที่เหลือกินเราก็ขายครับ นี่ครับ ให้เบิ่งต้นแคเป็นพี่เลี้ยงครับ ทันได้สูงครับ นี่ครับ ผักหวานอีกต้นหนึ่งครับ เป็นชนิดใบยาวครับ ใบเรียวครับ ที่มันใบกลมครับ ครับ ต้นนี้ก็เป็นแก้วมังกรครับ เพิ่งปลูกครับ ปลูกประมาณเดือนกุมภานี่เองครับ เบิ่งดูครับพี่น้องครับ ตัดกิ่งนะครับ ตัดกิ่งแก่ๆครับ มาเสียบเลยครับ มาชำเลยครับ บ่ต้องไปใส่ถ้วยสูงครับ ตัดกิ่งชำลงดินเลยครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ จริงๆมันกิ่งมันแค่นี้นะครับ นี่กิ่งมันแค่นี้ครับ แต่ว่าเบิ่งครับ นี่ครับ มันก็จะแตกกิ่งไว้ออกมาครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับ นี่มันก็สิยาวขึ้นครับ เราต้องค่อยมัดครับ เอาเชือกมัดครับ มัด บ่ให้มันเป็นจั่งใดล่ะ บ่ให้มัน ให้มันเกาะครับ ให้มันเกาะเสาครับ ให้มันเกาะเสาขึ้นครับ นี่ครับ ให้มันเกาะเสาขึ้น วิธีปลูกนะครับเนาะ พอมันขึ้นเสาตรงฮอดต้นปลายนี่ครับ เราต้องเอาล้อนี่ครับ เอาล้อยางเก่านี่ครับ มาผูกครับ ผูกล็อกกับ สิเป็นเหล็กก็ได้ครับ หรือเป็นท่อ PVC นี่ครับ ผูกล็อกไว้ เพราะว่าเราต้องบังคับบ่ให้มันกระจายครับ ให้มันอยู่ในพื้นที่ของมันนี่ครับ อยู่ที่เนี่ยครับให้เบิ่งครับที่มันใหญ่แล้วครับ มันสิบ่หักครับ เวลาเจอลมเจอฝนนี่ครับมันสิบ่หักครับนี่ครับ พอมันขึ้นมาแล้วครับเฮาก็ให้มัน ทะลุช่องนี่ครับทะลุ ห่วงล้อยางนี่ครับให้มันทะลุมาครับมันก็สิแตกกิ่งแตกก้านนี่ครับมันก็สิอยู่หม่องเก่ามันอยู่บริเวณมันนี่ครับ คันบ่จั่งซี้ครับมันสิ ไปทั่วเลยครับมันสิบ่เป็นระเบียบแล้วมันก็สิดูแลยากครับมันดูครับนี่ครับ โอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้เบิ่งครับมาให้เบิ่ง จริงๆก็คือ เป็นผักหวานป่าครับเป็นสวนผักหวานครับแต่ว่าช่วงนี้ผักหวานท่านได้ให้ผลครับก็เลยต้องมาปลูกผักแนวอื่นเสริมนะครับเพื่อเป็นอาชีพเป็นรายได้ครับเล็กๆน้อยๆครับเป็นค่ากับข้าว ค่ากาแฟครับช่วงโควิดครับต้องประหยัดต้อง save ครับนี่ครับกำลังงามเลยครับตัวนี้ครับ ก็คิดว่าอีกประมาณปี2ปีครับก็น่าสิโอเคขึ้นครับน่าสิ เต็มสวนครับช่วงนั้นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับด้วยคันมัก คันชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับด้วยสำหรับคลิปต่อไปสิมีหยังก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ